วันนี้จะกระโดดเข้ามาแล้วนะครูคะหนูขายออนไลน์แล้วหนู เงินจม ของกอง ยิ่งขายเงินยิ่งหาย ต้องทำยังไงคุณฟังนะคะเรื่องการผ่าแผนการเงินเป็นบทต่อไปแต่วันนี้ครูจะผ่าแผนการเลือกให้คุณก่อน ผ่าแผนแห่งการเลือกของนักขายมือทองเขาเลือกยังไงเขาถึงเป็นนักขายมือทองนะคะเขาเลือกยังไงคะฟังดีๆวันนี้นะคุณจะตัดสินใจเลือกสินค้าคุณอย่าเลือกจากการที่คุณคิดว่าคุณอยากขายอะไรฟังดีๆอย่าเลือกขายสินค้าออนไลน์จากการที่ ฉันอยากขายอะไรฉันชอบขายอะไร แต่จงเลือกสินค้าจากการที่คนอื่นอยากได้อะไรมากกว่า นี่คือหัวใจของการขายเลยค่ะ นี่คือหัวใจของการขายวันนี้ ฟังนะคะวันนี้ถ้าคุณจะรวยคุณต้องเลือกให้ถูกคือเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกถูกชีวิตก็เปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางไหนล่ะคะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนของกองเงินจมเลือกถูกชีวิตเปลี่ยนเงินเยอะของไม่พอขาย การเลือกจึงคือหัวใจอันดับต้นอันดับหนึ่งที่ครูเอามาให้คุณในวันนี้ใน EP 1ค่ะ ฟังให้ดีนะทุกคนวันนี้หลายๆคนเลือกไปแล้วหลายๆคนยังไม่ได้เลือกหลายๆคนกำลังจะเลือกจะขายเลยดีเฮ้ยคนนี้ก็ขายดีแบรนด์นี้ก็ขายดีอุ้ยแบรนด์นี้แบรนด์ของนักแสดงแบรนด์นี้ของครูบาอาจารย์แบรนด์นี้ของคนที่เราแบบชอบคลั่งไคล้เฮ้ยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์สุขภาพอุ้ยแบรนด์นี้ถูกจริตเพราะเป็นความสวยความงาม จริงไหมคะคุณขา เพราะฉะนั้นคุณฟังให้ดีนะคะการเลือกจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเป็นหัวใจสำคัญนะคะของที่คุณจะต้องรู้เราอย่าเลือกเพราะเราอยากขายอะไรแต่เราจงเลือกเพราะลูกค้าอยากซื้ออะไร นี่คือหัวใจค่ะ นี่คือคีย์แพงมากของการเริ่มต้นรวยค่ะ ถ้าวันนี้เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างที่บอกฟังให้ดีนะคะ อุ๊ยฉันเป็นคนสวยเพราะฉะนั้นฉันต้องขายแต่ของสวยๆฉันชอบขายของสวยๆฉันชอบขายกิฟต์ฉันชอบขายต่างหูฉันชอบขายความสวยความงามฉันชอบขายนี่ฉันชอบขายนั่นผิวฉันสวยฉันต้องขายอันนี้อะไรแบบนี้นะคะ คุณเลือกจากสิ่งที่คุณชอบ ชอบขายอยากขาย ผิดค่ะ ตามทฤษฎีแล้วนะคะ คุณไม่ควรเลือกเริ่มต้นธุรกิจจากสิ่งที่คุณชอบขายอยากขายมันค่ะ คุณชอบขายมันแต่ไม่มีคนอยากซื้อ คุณก็มานั่งขายใครคะถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจงเลือกจาก แนวคิดความคิดหรือสิ่งที่คุณรีเสิร์ชมาแล้วหรือสิ่งที่คุณหาข้อมูลมาแล้วค่ะ